ชาวเน็ตเดือดอีกรอบ หมื่นห้าแล้วไง โวยซาร่าอย่ามาเหยียดคนอื่น วันนี้นั้นครับเพจทฤษฎีนิวที่มีผู้ติดตามกว่าล้านกว่าคน ได้เผยแพร่ข้อความที่พูดโดยซาร่า คาซิงกินี ครั้งเมื่อให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง เรื่องโรงเรียนของลูกเนื้อความว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อสังคม ซื้ออนาคตให้ลูก ไม่ใช่โตมาเป็นพนักงานออฟฟิศได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย โดยมีการแชร์และคอมเมนต์กว่าหมื่นครั้ง ในการสัมภาษณ์เมื่อปี หกสิบ ครับ ณ ตอนนั้น ชาวเน็ตก็ถล่มการวิพากษ์วิจารณ์ของสาวซาร่าไม่แพ้กัน จนภายหลังนะครับสาวซาร่าถึงกับออกมาชี้แจง ว่าตนนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกใคร เพราะทางครอบครัวของซาร่าเขาก็เป็นพนักงานออฟฟิศสตาร์ทที่ หมื่นห้าพัน เหมือนกัน ซึ่งชีวิตเราก็ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งตนเห็นว่าถ้ามีช่องทางให้เลือก และน้องโชคดีเรียนเก่งเรียนสูง จบมาทำงานดี มันก็ดี แต่ตนนั้นอยากขอโทษและรู้สึกเสียใจ ที่ทำให้หลายๆคนกระทบความรู้สึกกัน เรารู้สึกไม่สบายใจที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่า เจตนาลึกของซาร่าไม่ได้คิดจะดูถูกใครแล้ว งานนี้พูดได้เลยว่าเป็นประโยคฮิตข้ามปีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือตอนนี้ โดยแชร์เมื่อไหร่นั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่อสังคมทุกครั้งไป ซึ่งข่าวนี้ครับประโยคนี้ก็ทำให้มนุษย์เงินเดือนหลายคนนั้นเดือดดาล ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่า หมื่นห้าพัน แล้วไง ดูแลลูกดูแลครอบครัวได้แล้วกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ